ครับวันนี้นะครับเราก็มากินแจ่วฮ้อนกันนะครับ แจ่วฮ้อนที่ ร้านต้นหอมนะครับ นี่ก็มาแล้วนะฮะก็จะมีผักนะครับแล้วก็จะมี เนื้อ หมูหมึกกรอบต่างๆนะฮะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มโคตรอร่อยเลย น่าอร่อยมาก นี่ก็จะเป็นเป็นหม้อนะครับ เปิดมาว้าว คนก็จะเยอะหน่อยนะ ก็เป็นร้านนั่งชิลนะครับ เต็มแข่ง ผักลงไป ดู ก็ผักลงไป ผักลงไป ปิดฝาหม้อลงไป รอเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ สุกแล้วนะครับแล้วก็เปิดหม้อทานได้เลย ว้าว นี่นะครับ
มากเลย
ใส่เบิ่ง
ปลาหมึก นี่อะไรปลานี่
อันนี้อะไร ไหนชิมดูสิอร่อยไหม ชิมนะครับแจ่วสูตรเด็ดสูตรของทางร้าน อาม อืม เป็นไงรสชาติ
อร่อยนะ
อร่อยนะครับ
อร่อย ถ้าสวยตักกิน
ตักเลย
สวยเลยเนาะ
อันนี้เป็นผักร้อนๆปาดก้อนขึ้น ปาด
ไหนลองสิอ่ะอันนี้อะไรสามชั้นเหรอ เอออ่ะอ่ะอาม อ่ะน้ำจิ้มเด็ดๆเลย โอ้โหไปลุยอืม อร่อยไหม ผักต้มหวานๆนะครับ จิ้มนะ หนึ่งสองสามไปอือหือ อร่อยไหม อืม สดน้ำนัวๆ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just
ครับผมวันนี้ก็มารีวิวแจ่วฮ้อนนะฮะของร้านต้นหอมนะครับบ้านทุ่มก็อร่อยแซ่บนะฮะมีเพลงนั่งฟังเบาๆ แล้วก็มีเครื่องดื่มราคาถูกๆนะครับ เหมาะกับการนั่งชิลมากเลย มีแจ่วฮ้อน มีส้มตำแล้วก็มีลูกชิ้นทอดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ